บ้านหลังนี้สินะ ที่ข้าตามหามา10 กว่าปี ถึงเวลาแล้วที่ข้าต้องล้างแค้นให้พ่อของข้า <laughs>
เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันต่อไหมคะ
จะไปที่ไหนดีอ่ะ
ไปกินข้าวไหม
น้อง เออ
หิวแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
เราไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้วนะเนี่ย
ใช่
คิโอ
ว่า
ไปข้างนอกกินข้าวกันไหม
ได้
ไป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 กันเถอะ
เฮ้ยก่อนออกไปข้างนอกทานเดี๋ยวยัง
โอ้เธอเขาทากันแดดแล้วหน้าจนฉ่ำนะเนี่ยกันแดดเบลล่าเนี่ย
โอเคจะไปกินข้างนอกใช่ไหมเนี่ยกินอะไรอันเดีย
เออ ฮะ
กินอะไรดี
ก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว
อืมได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะเดี๋ยวมา
ได้
เฮ้ย
อ่ะ
มีเสียงอะไรอ่ะ พัสดุป่ะไปรับกันหน่อยดิ
ได้ได้เดี๋ยวเขาไปรับเราอยู่นี่นะ
ได้ได้
เตรียมของรอพี่เลยก็ได้แจง
โอเคค่ะ
โอ้ยใครสั่งอะไรเนี่ย
ของส่งครับ
ชื่ออะไรคะพี่
ของคุณเอิญเหรอครับ
เอิญเหรอ
เก็บเงินปลายทางครับผม
เท่าไหร่คะพี่
225ครับ
225เอาสักครู่นะคะเดี๋ยวไปเอาเงินก่อน
ครับผม ครับ
คุณไม่ได้สั่งของนะ ทำไมรู้สึกแบบ
วันเนี้ย มันเป็นตายของมึง ทนรอเวลานี้มานานแล้ว มึงทนอยู่คนเดียวโดยไม่มีพ่อไม่มีแม่ เพราะพวกมึง <laughs>
ปวดหัวมากเลย
อย่าว่านะ ฉันโดนจับตัวมาแล้วเนี่ย โอ๊ย กลัวจังเลย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย อุ้ย มันคือใครเนี่ย แล้วมันจับตัวฉันมาทำไมเนี่ย อุ้ยคิวจะรู้ไหมว่าโดนจับตัวมา
คนที่ข้อมันเลยใช่ไหมครับ
ใครสั่งให้ฆ่า หั่นเป็นชิ้นๆเลยเหรอ ฉันต้องหาวิธีออกจากที่นี่ให้ได้
พ่อแม่ของข้า
เฮ้ยมันหันมา
<laughs> มึงตายแน่
เอิญ เอิญ แจ้ง
คะ
เอิญไปไหนอะ
เมื่อกี้เห็นเสียงกดกิ่งไม่รู้ไปไหนแล้ว
เอ้าบอกว่ากินข้าว เอ้า
ไม่เห็นเลย
แล้วของอะเห็นว่าไปเอาพัสดุมาไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นเดินเข้ามาเลยออกไปแล้วก็ไปเลย อยู่หลังบ้านหรือเปล่า
เอิญ
อยู่ไหม
ไปดูดิ เอิญเจอไหม
ไม่มี
เอ้า แล้วไปไหนอะ
พี่เอิญหาย
จริงเหรอเฮ้ย
พี่เอิญ
เอิญหายจริงดิ เอิญ
เฮ้ย
เฮ้ยห้องน้ำก็ไม่มีเอิญ เฮ้ยไปไหนวะ
อ้าว
เฮ้ยเอาแล้ว
ข้างล่างหรือเปล่า เฮ้ย
มีไหนแจ๊ง
ไม่เห็นพี่เอิญเลย
เฮ้ย
มีแต่รองเท้า
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ย นี่มันรองเท้าของเอิญนี่ เฮ้ย ชิบหายแล้ว
ไปไหนอะ
เอิญ หรือว่าอยู่ข้างนอกนี่ไหม ทำสวนอยู่เหรอ มีไหมเจอไหม
อยู่ไหม ไม่มีเลยอะ
เอาไงดีวะเนี่ย แจ้งเดี๋ยวเอาโทรศัพท์แล้วก็แจ้งตำรวจเลย
โอเค
เอิญหายไปไหนไม่รู้อ่ะเฮ้ยหาย บอกว่าจะไปกินข้าวด้วยกันแต่ หายตัวไปเนี่ยนะเอิญอย่าทิ้งไปอย่างงี้ดิ ไอ้เหี้ยใจคอไม่ดีแล้วกล่องพัสดุอะไรวะเนี่ยกล่องอะไรวะ
โทรไม่รับเลยอ่ะพี่คิว
กล่องเปล่าฮะ
โทรไม่รับเลย
พี่เอิญนะ
ใช่
งั้นโทรหาตำรวจเลย
ได้
โทรหาตำรวจเลยแจ้งเลยว่ามีคนหาย แจ้งคนหายเลย
ฮัลโหลค่ะตำรวจปะคะ พอดีโทรมาแจ้งคนหายอะค่ะเขาออกมารับพัสดุแล้วก็ไม่เห็นเลยอะค่ะไม่รู้ไปไหนแล้วหาอ้อมบ้านก็ไม่เจอเลยค่ะ
ใช่ครับ อยู่แถว อยู่แถวรังสิตครับ
หายเลยอะไม่เห็นค่ะเข้ามาตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมคะ ค่ะได้ค่ะขอด่วนๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ไม่เห็นจริงๆว่ะ หายไปไหนวะไปแจง ไปหาข้างนอกเฮ้ยเอออยู่ไหนวะเฮ้ยถามรปภดีกว่า
เห็นไหมเนี่ย
พี่ครับ ผมถามอะไรหน่อยครับเห็นเอิญบ้างไหมพี่
ครับ ไม่เห็นครับคุณเดินแต่เห็นรถผ่านไปเมื่อกี้คันหนึ่งครับผม
มีรถเหรอพี่
ครับ
เฮ้ยแจงมีรถคันนึงขอมากครับพี่ของครับ เฮ้ยชิบหายจอดเขานี่ไปแล้ว
พี่เอิญไปไหนเนี่ย
เอิญมาไหนวะ อุ้ยเอิญอย่าเป็นอะไรนะเว้ยรอก่อนนะ เอิญ เดี๋ยวเขารีบไปหาเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยคุ้นๆเหมือนรถที่มาส่งของเลยพี่คิว
คันนี้เหรอเนี่ย
ใช่ใช่
กระบะดำนี่เหรอ
ใช่ มันต้องสงสัยนะมันแปลกๆนะน่ะ
อุ้ย คันนี้ใช่ไหมคันนี้ใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
คุ้นๆเลยเหมือนมาส่งของหน้าบ้านเราเลย
ใช่หรอคันนี้เลยใช่ไหม
ใช่แน่ๆไปไหนเนี่ย
โอเคพี่ตามไปเลย พี่ตามเลยจะไปไหนวะเฮ้ยหรือว่ามันจับเอิญไปหรอ
หนูว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ปะ ใช่ไหม หรือใช่เหรอ
พี่เอิญมีแบบทำอะไรหรือแบบให้ใครไม่พอใจหรือเปล่า
พี่ไม่รู้นะปกติแล้วมันก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใคร
แล้วพอออกไปรับของแล้วหายไปเลยอะ
ใช่เหรอ
เหลือรองเท้าข้างเดียว
เออ
ของก็อยู่แล้วพี่เอิญไปไหนอะ
ไปไหนวะเอิญ
แต่คันสีดำใช่แน่ๆเลยเห็นจอดมาส่งของใช่
คันหน้าใช่ไหม โอเคน้อง
ดำนี่พี่คิวเลี้ยวไปทางนี้
เลี้ยวนี่ใช่ไหมเลี้ยวนี่ใช่ไหม
เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่
โอเคน้องโอ้ย
ตาม
ไปไหนแล้ววะ
หายเลยอะ
อุ้ยมันหายไปไหนอะเหมือนรู้ว่าเราตามมันมา
โห
ไหนวะไปหายไปไหนวะอุ้ยซอยเปี่ยวมากเลยอะ
แอบลงไหนปะเนี่ย
อุ้ยซอยเปี่ยวเกินเฮ้ยข้างหน้าทางตันแล้วนะแจง
แล้วมันแว้ไหนอะได้ไปเลย
เดินลงไปดีกว่าปะ เฮ้ยมันทางตันแล้วปะเดินลงดีกว่าปะ ไปเร็วเอิญเอิญจะไหนวะเฮ้ยแจง ข้างหน้านี่คืออะไรอะ
โห
แปลกๆอะ
น่ากลัวมาก
มันจะจับเอิญมันอยู่นี่จริงๆเหรอ
พี่เอิญ
เอิญอยู่เปล่า
พี่เอิญ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นน่ะ
มีแต่น้ำหนองอะมันไม่น่ามาแถวนี้หรอก
หายไวมาก
พี่อุตส่าห์ตามมาติดๆเลยนะเนี่ย
ไม่มีเลยอะพี่คิว
ไม่เห็นเลยใช่ปะ
ไม่เห็นเลย
ไม่มีรองเท้าใช่ไหมมีแบบเบาะแสอะไรบ้างไหมลองหาดิ อาจจะมีแบบเบาะแสว่าเพิ่งเดินมาอะไรอย่างเงี้ยลองดูดิเจอบ้างไหม เจอไหม ไม่เจอเลยใช่ไหม
ไม่เจอเลยค่ะ
โอ้ยเอาไงดีวะ โอ้ไปไหนวะ
เฮ้ยพี่คิวมันออกไปแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
ไปแล้ว
ไอ้คันนั้นเหรอเฮ้ยไปดิไปดิตาม
ใช่ใช่ใช่ไปแล้วทันไหมเนี่ย
ไปเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วขึ้นรถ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 ไปไปเร็ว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 เฮ้ย
ตามเมื่อกี้
แชทเด้ง อะไรเนี่ยเอิญมันบอกว่าอะไร ที่รักไม่ต้องห่วงเขานะมาซื้อของเฉยๆอยู่ข้างนอกตอนนี้อยู่ข้างทางมีตึกแออัดหารถยากมาก แล้วก็ส่ง location มาให้เรา เท่าที่ดู location เนี่ยอยู่แถวบ้านเราเลยนะเนี่ยอยู่ข้างเราเลยอ่ะเนี่ย
ใช่ใช่
อยู่ข้างเราเลย เอาล่ะโอเคเดี๋ยวไปหาเอิญกันดีกว่า
ไปเลยไปเลย
เอิญรอก่อนนะอุ้ยเอิญไม่เป็นไรก็ดีแล้วเนาะ
ใช่ใช่เป็นห่วงหมดเลยนึกว่าจะเป็นอะไร
โอ้โหที่ไหนได้ไปซื้อของ
แล้วไม่บอกด้วยนะ
ไอ้แล้วก็ แต่ซื้อของยังไงวะ แหมทำไมซื้อของมัน รองเท้าหายไปข้างหนึ่งวะ
แล้วทำไมวางของไว้หน้าบ้านอย่างนั้นล่ะ
มันเดินยังไงอ่ะ มันเดินยังไงวะ มันจะเดินยังไงอ่ะ
รีบเหรอ
คงงั้นมั้ง
โห
เดี๋ยวคงก็เจอแหละไม่มีอะไรหรอกมั้งเนาะ
ปวดหัวยัง เฮ้ย คืออะไรเนี่ย โอ๊ย นี่มันรูปเราด้วยว่ะ เฮ้ยนี่มันพี่บุ้งพี่โอ๊ตเฮ้ย เฮ้ย แล้วยอมแล้ว อย่าว่านะ โอ้ เฮ้ย นี่ใครอะ ไอ้ กลัว เปิดประตูก่อนหน่อยเปิดประตูเปิดประตูเสร็จ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย มีคิวด้วย คิวจะโดนจับไหมเนี่ย แปลว่าอะไรอ่ะทำไมมีเลือดขีดแดงๆ อันนี้กากบาท อันนี้ตายแล้ว พวกนี้ตายหมดแล้ว อย่าว่านะอันนี้มันขีดแดงแปลว่ากำลังจะ ฆ่า ก็คือ แต่คิวยังไม่โดนจับคิวก็เลยไม่มีขีดแดง มีศพอยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ย เป็นเส้นผมใครเนี่ย ยาวมาก อย่าว่านะห้องนี้มันเป็นคือห้องที่มันเอาคนมาฆ่าเฮ้ย ไม่มีรูอากาศหายใจเลยเฮ้ย อันดับแรกเราต้องหนี โทรศัพท์เรา เฮ้ย มันอยู่ข้างนอกเราจะทำวิธีไหนเพื่อจะรอดออกจากห้องนี้ได้ คิวช่วยเขาด้วย เอิญยังไม่อยากตาย
ถ้าพ่อของแก ไม่ยุ่งกับพ่อของฉันก่อนแล้ว ฉันก็คงไม่ต้องมาทำอะไรอย่างนี้นะ <laughs>
แกเป็นใคร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
เฮ้ยแกคือมนุษย์ต่างดาวตลกเหรอเพื่อนเล่นมึงเหรอมึงเป็นใคร
ฉันคือคนที่จะมาฆ่าแก
เฮ้ยแกจะมาฆ่าฉันทำไมฉันทำอะไรผิด
จำไม่ได้นะ พ่อของแกทำอะไรกับพ่อของฉันไว้
ฉันจำอะไรไม่ได้เลยพ่อฉัน ก็คือพ่อฉันอันนี้คือตัวฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันแล้วแกจะมาจับฉันทำไมฉันไม่ได้เป็นแบบว่าฉันไม่เคยฆ่าใครฉันไม่เคยทำร้ายใครชีวิตนี้ฉันทำบุญ9 วัดตลอดทุก24 ชั่วโมงแต่แกคือใครนะฉันไม่ อยากตายขอร้องหน่อยนะแก
ก็เพราะว่าพ่อแม่แกมาทำพ่อแม่ของฉันและฉันก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวมาตลอด10 กว่าปี
ทุกวันนี้กูก็อยู่โดดเดี่ยวเหมือนกันกูไม่เห็นต้องไปฆ่าใครเลยแล้วทำไมคุณต้องมาฆ่าฉันนะ
แกพรากความอบอุ่นจากฉันไป
โอ๊ยกูไม่ได้ฆ่าพ่อแม่มึงนั่นพ่อกูฆ่ามึงก็ไม่ฆ่าพ่อกูดิแต่พ่อกูตายแล้ว
ก็เรื่องของพ่อแกสิ
แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยปล่อยฉันไปเถอะนะฉันขอร้อง
แกเห็นนั่นไหม
นั่นคือหลานฉัน
ที่ครอบครัวของแกฉันฆ่าไปหมดแล้ว
อย่าว่านะคนในกากบาทนี้แกฆ่าหมดแล้ว แก ทำไมแกทำบาปทำกรรมหน้าตาไม่ดียังฆ่าคนอื่นเอง
หลังจากที่ฉันฆ่าแกเสร็จนี่ ลายต่อไป
แกอย่าฆ่าฉันเลยฉันขอร้องเลยนะ
ฉันไม่สนใจ
แกอยากได้อะไรอยากได้เงิน10 ล้าน20 ล้านฉันให้แกได้
ฉันไม่ต้องการเงิน
แกนั่นมันก็เรื่องผ่านมานานแล้วฉันขอร้องเธอฉันขอชีวิตคืนขอร้องเธอนะ
แกอย่าพูดมาก ไม่ว่ายังไงวันนี้แกต้องตายอยู่ดี
ฉันไม่อยากตายขอร้อ
ฉันให้โอกาสแกในการเลือก
ง เลือกทำไม แกจะมาให้ฉันเลือกอะไรมันไม่ใช่พิซซ่านะเว้ยที่แกจะมาให้ฉันเลือกอะไรขนาดนี้อย่างน้อยของกินค่อยเลือกหน่อยแต่นี่คืออะไรอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้อำมหิตริษยาน่ากลัวมากพ่อแม่แกไม่เคยสั่งสอนเรื่องไงว่าของพวกนี้มันไม่สามารถที่จะไปจับอะไรได้แกจะมาเอาใส่เนื้อใส่หนังคนนี่เหรอแกใจร้ายมากเลย
มากเกินไปแล้ว วันนี้แหละได้ล้างแค้นพ่อแม่กูแล้ว สะใจเว้ย แกคือรายต่อไป <laughs>
ใช่ป่าวะ แจง
ใช่ไหม
พี่เดินมาถูกไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ตามหมดเลยนะเฮ้ยใกล้ยัง
เฮ้ย รองเท้าพี่คิว
ฮะ
รองเท้าพี่เอิญหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยจริงๆเฮ้ยตาม
ใช่ไหม
location เลย
ใช่
เฮ้ยแต่ทำไมมาอยู่ห้องอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
นั่นดิ
แปลกๆอ่ะ เฮ้ย มีใครอยู่ไหมครับ
พี่เอิญ
เอิญ
อยู่หรือเปล่า เป็นห่วงพี่เอิญนะอยู่ข้างในหรือเปล่า
เฮ้ย
อะไรอะ
พี่เห็นเลือด
เลือดเหรอ
เฮ้ย เอออย่าเป็นไรนะเว้ย
ใช่หรือเปล่า ขออย่าให้เป็นพี่เอิญนะ
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอ่ะ เฮ้ย ห้องอะไรอ่ะมันน่ากลัวจังเลยอ่ะเอิญอยู่นี่ไหมเนี่ย
ห้องใครเนี่ย
โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่รูปพี่ปุ้ง พี่โอ๊ต เอ้ยมีรูปเอิญด้วย
เฮ้ย
แสดงเอิญอยู่แถวนี้ เอิญอยู่นี่เหรอ เอิญเฮ้ยมีศพ มีศพด้วย
พี่คิว
ฮะ
พี่เอิ
เฮ้ยเอิญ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 เป็นอะไรไหม
ญ พี่เอิญ พี่เอิญ
เอิญ
ใครทำพี่เอิญ
เฮ้ย เอิญ
พี่เอิญ
เฮ้ยใครมาทำอะไรเอิญวะ
พี่คิวเดี๋ยวหนูไปตามคนมาช่วยนะ
เอิญ โอเครีบมาแล้วน้องเอิญเอิญจะเป็นอะไรนะเอิญอย่าเพิ่งทิ้งเข้าไปอย่างนี้ดิเอิญ
ได้
เอิญเอิญอย่าทิ้งกูไปอย่างนี้ดิเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวด้วยกันไงเอิญ
เป็นไงบ้างที่รักจัดการเสร็จเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยจ้ะที่รัก
สมควรแล้วชอบครอบครัวเนี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้แหละสมควร หายแค้นหรือยัง สะใจพอยัง
สะใจมากเลยจ้ะ
ผู้ติดตามจะ2 ล้านแล้วนะ ทำไมไม่กดอีกถ้าไม่กดนะจะบุกถึงหน้าบ้านเลย